ขอตรวจสอบด้วย
ผมไม่มีอะไร
ชานมขอกินหน่อยละกัน
มีแค่ยาโดปครับยาโดปผมไม่ได้แจกเอ้าเอ้ยเอาชานมกู
กูหิว
ตำรวจชานมกู อันนี้หาได้กับเครื่องแบบจริงๆนะครับเนี่ยผมดูทรงเนี่ย โอ้โหกินแก้วสองของกูครับตำรวจไม่อยากใช้เสียงตอนนี้ครับเพราะเดี๋ยวข้างบ้านผมตื่น
เดี๋ยวนะมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวถอดเครื่องแบบต่อยกับกูเปล่า เอาเปล่า
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับก็คือวันเนี้ยพี่ได้ยศตำรวจมาเว้ยเป็นผบ.ตร.เลยกูแต่งตั้งตัวเองอะแต่ว่าพี่อะเป็นตำรวจอาสาสมัครกันแหละเราจะมาดูปฏิกิริยาคนในเมืองนะครับว่าโดนจับแล้วจะหัวร้อนขนาดไหนแล้วจับแล้วผมจะแอคแบบประมาณแบบโก้สูงอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่พูดไม่จาพูดอยู่นะอาจจะพูดจากับประชาชนที่โดนจับแต่ว่าจะแอคขี้เก๊กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยและดูนะครับปฏิกิริยาคนโดนจับและโดนเจลอะไรอย่างเงี้ยจะหัวร้อนไหมแล้วผมอะเป็นตำรวจแล้วผมบ้าอำนาจด้วยนะผมบอกไว้ก่อนแล้วผมจะปรับเต็มทุกตัวเลยสำหรับไอ้พวกจกปูนเล่นลิ้นอยู่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะปั่นแม่งเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า let's go ฮัลโหลครับ
ครับว่าไง
อันนี้เป็นผบ.ตร.ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และคนนี้ล่ะครับชื่ออะไรนะครับผบ.ตร.ครับ
ผมเหรอ
ใช่ครับ
ผมชื่อเลสครับ
แล้วอีกคนนึงอะครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าวแล้วคุณเป็นตำรวจได้ไงอะครับ
บอกชื่อเขาไปสิเขาถามอะ
ชื่อคุณแพนนะครับ
อ๋อคุณแผนเหรอครับ
เลสเลสเพื่อน
ที่นั่งอยู่ข้างๆใช่ไหมเดี๋ยวกูเคก ก็ตอนนี้นะครับดูลักษณะการแต่งตัวตำรวจของผมนะใส่เกราะเวล4มี taser ก็มีหมวกเบเล่สีแดงให้รู้ว่าเป็นรองผบ.ตร.นะครับคล้ายๆบ้านเราอะไรเงี้ยรู้ๆกันอยู่นะใครๆแค่นั้นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยอันดับแรกนะตอนนี้ดูคนในเมืองอยู่ที่106คนนะครับเวลา 2:51 นะตำรวจ6หมอ4ช่าง5แล้วก็เชฟ2คนนะครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่บนรถตำรวจแล้วนะครับทุกคนอันนี้เราจะหาเหยื่อก่อนไอ้หลุย
โอเคครับ
มึงทำเสียงดีๆดิ เราจะหาเหยื่อก่อนนะใครเดินไม่เข้าตาเราจับเลยนะเว้ย เฮ้ยขับรถผ่าไฟแดงนี่นะครับไฟแดงเราจะเปิดหวอไล่เลยนะครับทุกคนผ่าไฟแดงให้เฉยดูนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ จอดด้วยครับ
อะไรครับ
คุณผ่าไฟแดงอะครับ
โอ้โหไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวกัน
ผมให้คุณลงจากรถครับครั้งที่หนึ่ง โอเคตามแผนตามแผนตามแผน
ผ่าไฟแดงเนาะ
ครับผ่าไฟแดงเลยครับมันมีเหรอมันมีผ่าไฟแดงด้วยเหรอ
เสาละ
มีครับ
เสาละ500พี่เลสผ่าไฟแดงนี่มันเท่าไหร่วะพี่
บางครั้งละ
บาข้างแล้วผมขออนุญาตจับเลยนะครับ
โอเคโอเคเสาละ50นะครับ
เดี๋ยว
จำคุกสัก5 นาทีนะพี่ว่าตักเตือน
ตักเตือน
ผมไม่ตักเตือนครับคุณเล่นตั้งนานคุณน่าจะรู้กฎนะครับไม่ใช่ว่าคุณ
หรือหมวกลูกเสือเนี่ย
อะไรนะครับ
หมิ่นประมาทนะครับ
หมวกลูกเสือ
คุณหมิ่นประมาทผมนะ หลุย
ครับผม
ไปขึ้นรถเขาเอารถเขามาด้วย ขออนุญาตเอาตัวขึ้นรถนะครับ
เปิดล็อกรถด้วยครับเปิดล็อกรถ
รถผมครับคุณจะเอาไปไหน
อย่าเล่นลิ้นกับพวกผมนะครับผมทำตามหน้าที่นะ
ผมไม่ได้เล่นลิ้นเลยครับเดี๋ยว
ประเทศเราจะน่าขึ้นอยู่เพราะว่าถ้าผ่าไฟแดง
ถ้าไม่มีพวกคุณครับ
ถ้าไม่มีพวกคุณอะไรครับนี่นะครับ
ผ่าไฟแดงครับโอ้โห
อะไรครับนี่ไงครับก็ต้องรอครับ
ครับผมเห็นแล้วครับ
ไม่ใช่คุณจะขับเล่ร่อนไปสู้มั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเค
โอเคครับโอเคครับเข้าใจแล้วครับ
หมิ่นประมาท1,000กับจำคุก10 นาที
เอ้ยคุณครับผมไม่มีตังค์ครับฮัลโหล
ไม่มีก็จับเต็มครับไฟเขียวครับขออนุญาตนะครับ
อ้าวตำรวจฝ่าไฟแดงนะครับ
ไฟเขียวครับนี่ไงครับอะไรแดงตรงไหนครับไอ้นี่
แดงอยู่เลยครับฮัลโหลมันเป็นเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ
อันนี้เหตุฉุกเฉินครับขอเปิดไฟเลเลยแล้วกันครับขออนุญาตเอาตัวลงจากรถนะครับ
ขอโทษครับขอโทษที่ทำตัวไม่น่ารักครับ
เย็ดแน่
เสียน้ำนี่ชื่อคดีมันจะเป็นชื่ออะไรครับเนี่ยฝ่าไฟแดงอ๋อ
ชื่อนี่ เป็นชื่อว่าไฟแดง
ตำรวจชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อตอสตี้ครับ
ตอสตี้เหรอครับคุณตอสตี้สักปากมันเจ็บไหม
คุณอย่ามาพูดก้าวร้าวครับถ้าพูดคำละ300นะคุณจะเล่นลิงก์กับผมไม่ได้นะขออนุญาตใส่บินนะครับ
ใส่บินเท่าไหร่ครับเดี๋ยว
ก็1,000 บาทครับ
อ๋อลดได้ไหมครับ
ลดผมจะตักเตือน500แล้วกันครับ ถ้าคุณเดินออกไปประตูผมยิงนะ มึงไม่กลัวกูเลยเหรอกูตำรวจนะเนี่ย
ตำรวจช่วยคุยแบบเสียงเบาๆกับผมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่ใช้อารมณ์เนาะ
ไม่ใช้อารมณ์แล้วกันครับขออนุญาตเจลนะครับ
ระเบิดควันนี่ไปปาเล่นได้ไหม
ระเบิดควันเอาไปปาเล่นคำละ300นะครับถ้ายังพูดอีก ผมจะ ปรับคุณสัก 2,000 แล้วกัน 2,000 นะครับเล่นลิ้นกับผมนะครับไอ้เฮียกูลืมใส่บินคนแรกแต่ไม่เป็นไรคดี00เขาคืองงอ่ะคดี00คืออะไรโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาหาคนถัดไปนะครับจะหาอีกคนนึงอีกสักคนเอาง่ายๆวันนี้จะจับสัก 4-5 คนแล้วกัน วิมีคนตีกัน หยุดด้วยครับอย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับผมเตือนคุณแล้วนะอย่าเล่นลิ้นกับผม
กูอยากจกปูนว่ะ
จับมาจับมาคุณแผนจับมา
ไม่มีเคสเลยเหรอ
จับมา
ตลอดยิงมั่วได้ไงเนี่ย
จับมาครับ จับมานี่เลยกูใส่คดีเองไอ้นี่กูจับเต็ม
จับนาแปะได้ไงอ่ะนาแปะ
ได้แล้วหนึ่ง
เอ้าตลอดจับนาแปะเรื่องอะไร
จับเรื่องอะไรครับ
ทำไมครับคุณหัวส้มมีอะไรหรือเปล่าครับเอ้ยเอาเข้ารถเอาเขาเข้ารถ คุณแผนเอาเขาเข้ารถ
ต้องลงรถ
จับได้ไงเนี่ย
แล้วจับไหมอ่ะ
จับได้ไงทำไม
คุณคาลิฟา
จับได้ไงเฮ้ย
คุณคาลิฟาครับคุณยืนบนรถไม่ได้นะครับคุณผิดนะครับ
ไม่ผิดครับ
คุณผิดนะครับ
คุณไม่ผมรักชีวิตครับลงไปผมก็โดนคุณเฉือนครับไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
คุณทำไม่ถูกครับ
เอ้ย
คุณคาลิฟา
คาลิฟาเยี่ยอะไร
ผมคุณคาลิฟาครับ คุณจับทำไม
เฮ้ยแล้วคุณเป็นอะไร
จับนะผมทำไม
จับทำไมน้อง
คุณคาลิฟาเนี่ยโดนแน่
ลงจากรถตำรวจด้วยครับผมนับครับ
นับอะไรครับคุณจะนับอะไรผม
5
คุณจะนับอะไร
4
คุณจะนับอะไร
เอาเขาลงจากรถด้วยครับ
หาแดงกับเครื่องแบบนะ
คุณรู้จักกับ
หาแดงกับเครื่องแบบ
คุณรู้จักไหมว่าผมคือใครเนี่ย
ผมไม่รู้จักคุณหรอกครับคุณคือใครนะคุณลง
น้องผมนะถ้าคุณรู้จักน้อง
คุณลงจากรถครับผมบอกให้คุณลงจากรถ
ถ้าคุณรู้จักน้องผมแล้วคุณจะไม่พูดแบบนี้เลย
เนี่ยครับอันนี้คือ
ลงจากรถด้วยครับปลดมือแล้วนะครับผมปลดมือเขาแล้วนะครับลงจากรถครับผมบอกให้ลงจากรถครั้งที่หนึ่งคุณเลียวครับลงด้วยครับ
คุณรู้จักผมได้ไงคุณคาลิฟา
เจอกันไอ้คาลิฟา
ฮะคุณคาลิฟาครับคุณจะมันรู้จักผมได้ไง
เฮ้ยเอา
มามึงขึ้นมามึงขึ้นรถมาดิมึงใครเนี่ย
ตาย
มึงขึ้นรถมาดิ
พี่พาผมไปไหนครับ เอายิงกูทำไมอ่ะ
ขออนุญาตจับนะครับ
เอา จับเรื่องอะไรครับเอาผมจะตายผมใช้ยา
อย่าร้องครับ
ไม่ผมใช้ยาผมไม่ได้ไปแบบ
ไปเลยครับไปสอนอเลย
เอ้ยเอ้าตลอไม่จับเรื่องอะไรครับจับผมเรื่องอะไรครับ
อะไรครับ ไม่คุณดูหมิ่นเจ้าหน้าที่พนักงานครับ
ดูหมิ่นเอ้า
ผมผบ.นะครับผมไม่ใช่มาเล่นๆกับคุณนะผมบอกก่อน
ผมดูหมิ่นเอ้า จับผมเรื่องอะไรครับผมอยากรู้
แล้วคุณดูหมิ่นผมทำไมผมถาม
จับผมเรื่องอะไร แล้วผมดูหมิ่นคำว่าอะไรผมดูหมิ่นคุณอะ
ผ มเพื่อนเล่นคุณไหม
แล้วผมพูดว่าอะไรครับ
คุณบอกหาแดกกับเครื่องแบบนี่มันดูหมิ่นเจ้าหน้าที่พนักงานเกินไปหรือเปล่าครับ
โอ้โห ก็คุณทำไม่ถูกอ่ะผมคุณทำไม่ถูกอ่ะจริง
ผมทำไม่ถูกยังไงครับคุณลองพูดสิ
ก็ คุณจับแบบคุณตึงเกินอะไรจะแบบหย่อนได้คุณก็ไม่หย่อนอ่ะ
แล้วทำไมผมต้องติดตลกกับคุณนะครับ
ไม่แล้วจะจับผมไม่จะจับกับเจลเลยจับยังไงจะจับไหมครับ
ผมจับอยู่แล้วครับผมขออนุญาตค้นตัวคุณนะครับขอตรวจสอบด้วย
แล้วจับผมเรื่องอะไร ผมไม่มีอะไรครับ
ชานมขอกินหน่อยแล้วกัน
มีแค่ยาโดปครับยาโดปผมไม่ได้จ่ายเอ้าเอ้ยเอาชานมกูเออตำรวจชานมกูตำรวจ
กูหิว อะไรครับ
ตำรวจครับชานมกูครับตำรวจครับ
เลดเลดเลด
แล้วทำไมครับ
ปล่อยครับปล่อยแล้วเอาชานมคืนด้วยครับ
ผมปรับ 20,000นะครับผมอนุญาตปรับ 20,000นะ
ผม ผมไม่อยากใช้เสียงกับคุณตำรวจนะครับฮัลโหลครับตำรวจนายอื่นช่วยมาดูแลด้วยครับเอาชานมผมไป5 อันครับมันไม่ถูกต้องนะครับ
ตำรวจนายอื่นอี
อันนี้หาได้กับเครื่องแบบจริงๆนะครับเนี่ยผมดูทรงเนี่ย โอ้โหกินแก้วสองของกูครับตำรวจไม่อยากใช้เสียงตอนนี้ครับเพราะเดี๋ยวข้างบ้านผมตื่น ตำรวจครับผมขอร้องนะคุณอย่า
ผมเพื่อนเล่นคุณไหมผมถาม
ทำงี้ผมเลยผมแบบไม่ได้เหมือนคนอื่นนะครับ
แล้วทำไมครับ
ตำรวจ
ผมปรับนะคูณ6นะครับดูหมิ่นเจ้าหน้าที่พนักงานบอกผมคุณบอกผมหาแดกกับเครื่องแบบผมเพื่อนเล่นคุณเหรอครับผมไม่ใช่ตำรวจกระจอกกระจอกนะครับ
ดูหมิ่นว่าอะไรครับ คุณทำไม่ถูกครับถ้าคุณทำถูกผม
เอาคุณแย้งมาดิครับ
ไม่ว่าคุณหรอกครับ
ผมทำอะไรผิดอ่ะ
ไม่ครับแบบผมยังไม่ทำอะไรเลยผมแค่แบบโดนรถคุณชนนะผมก็ปั๊มยาแล้วคุณก็จับผมมา
ออกไปครับออกไปครับ
จับผมมาทำไมผมแค่ปั๊มยา
เฮ้ย
ผมบอกให้ออกไปผมทำคดีอยู่
ผมไม่
ใหญ่ยังวะเฮ้ย
อ้าวแล้วทำไมอะครับ
เนี่ยกับตำรวจกันเองคุณยังไม่เว้นเลย
แล้วทำไมครับ
หาได้กับเครื่องแบบไอ้เหี้ยบ้าอำนาจไอ้สัตว์ลูกน้องเหี้ยตู่หรือเปล่าเนี่ย ฮะบ้าอำนาจเหี้ย
เฮ้ยจับลูกชายกูทำไมวะเฮ้ย
เอาไง
ก็คุณมาดูหมิ่นเจ้าหน้าที่พนักงานอย่างนี้ไงครับ
ดูหมิ่นอะไรผมแบบผมอยู่มาผมยังไม่เคยเจอเลย
แล้วคุณอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยนะครับเขาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่พนักงานที่ผมเห็นนะ
ใครครับก็ผมเอาไปเก็บรถอะแล้วก็แบบโดนรถชนแล้วผมก็ใช้ยาแค่นั้นแหละ
ผมขอปรับคุณ100,000เลยแล้วกันถ้าคุณยังจะพูดอีก
โอ้โห 100,000 บ้าอำนาจบ้าอำนาจจัดจัดไอ้เหี้ยตู่สอง
เมื่อกี้คุณถุยน้ำลายใส่ใครครับ
ไม่ครับไม่ครับเสลดมันติดคอครับมันก้างปลามันกินปลาแค่ปลาทูมาครับมีอะไรหรือเปล่า ผมขอพูด
ผมขออนุญาตใส่บิลคุณนะครับ
โอ้โหไอเกินครับเกินครับไม่ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับคุกใหญ่ไม่ได้ครับมันไม่มีอะไรที่แบบไปถึงคุกใหญ่ได้ครับคดีความอะไรพวกนี้ไม่มีครับคุณตำรวจทำไม่ถูกต้องครับอย่ามาบ้าอำนาจกับผมครับผมขอร้อง
ให้ผมเจลคุกใหญ่เลยไหม ผมขอ ถ้าคุณเดินไม่แต่2 ก้าวผมปรับก้าวละ10,000
ยนอะไรครับยนอะไรครับเนี่ย
ผบ.ตร.ครับ
ผบตรขึ้นตอนไหนครับ
มึงไม่ต้องถามหรอกครับ
บ้าอำนาจผบตรอย่างเงี้ยนะ คงจะเจริญอ่ะ
ขออนุญาตใส่บิล10,000นะครับ
ฮะ บินหมื่นเหรอมันเกินไปเปล่า
โอเคครับ
เฮียไม่เล่นละเฮีย
คุณเป็นอะไรอ่ะก็คุณดูด่าดิ
โอ้ไม่เล่นละ
ผมบอกว่าให้คุณยังไงคุณอย่าเล่นลิ้น
เอายิงทำไมอ่ะยิงทำไมอ่ะ
คุณอย่าเล่นลิ้นกับผมผมบอกคุณแล้วนะ
อ๋อโอเคโอเคผมไม่เดินก็ได้เอาผมไม่เดินก็ได้ผมไม่เดินก็ได้โอเคโอเค
อย่าเล่นลิ้นนะครับอย่าเล่นลิ้น
โอเคผมไม่เดินก็ได้ผมไม่เดินก็ได้ ไอ้เหี้ย บ้าอำนาจ ทั้งสอนอ
ได้ครับ
เหี้ย ตำรวจดีๆก็มี
โอเคครับ
เหี้ยนี่หาได้กับเครื่องแบบถูก
อันนี้คนสองแม่งด่ากูยับเลยว่ะ
คนหัวไม่คนหัวแดงครับ
มีอะไรครับ
คนหัวแดงครับคนนี้เขาจับผมแค่ผมฝ่าไฟแดงเองครับ
อืม
ก็คุณผ่าไฟแดงไงครับ
พี่เลสมี
อะไรครับผมไม่ได้ฝ่าครับ
เฮ้ยขับรถผ่าไฟแดงนี่นะครับไฟแดงคุณยังจะเถียงอีกเหรอ
เถียงครับ
เถียงเจ้าหน้าที่พนักงานเพื่อ
เอ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งขออย่าใจเย็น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 ครับใจเย็น
ผมเพื่อนเล่นคุณไหมผมถามสิขออนุญาตจับนะครับ
ไม่ใช่ครับ อย่าเพิ่งจับดีโอ้ก่อน
ไอ้เหี้ยนี่กูปล่อยมึงไปแล้วมึงยังมาอีกมึงบื้อยังวะ
โอ้ตำรวจโอ้เอาผมเพิ่งออกมาจากคุกฮัลโหล
ผมไม่ใส่บินคุณก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับ
ไปก่อนเถอะ แน่แน่แน่หยอกหยอก
ผมให้ยินอยู่เฉยๆก้าวละ500นะกูปรับนะ
อะไรอ่ะคุณโอ้ ใส่คดีผมอะไรอ่ะ2,000คืออะไรครับ
ผมขออนุญาต เก็บค่าปรับนะครับ
2,000คืออะไรครับ
พันผ่าไฟแดงไงที่อ่ะ
ขออนุญาตกอดนะครับเฮ้ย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 ใส่บินได้ไงเฮ้ย2,000บ้าปะเนี่ยตำรวจเฮ้ย2,000บ้ามึงบ้าแล้วเนี่ยเฮ้ย
คุณผ่าไฟแดงคุณผ่าไฟแดง
เอาครับ ไม่เมื่อกี้ผมไม่ได้ฝ่าไฟแดงครับฮัลโหลเขากดปุ่มสวิตช์ตรงหัวใช่ไหมได้ไหมจะได้แบบ shutdown อะไรเงี้ย
อันนี้คุณเล่นลิ้นกับผมนะ โอเคบอกแล้วคดีเดียวกันด้วยด่าตำรวจนะผมงานไป2 คนแล้วมีร้องอ่ะเจอกูอ่ะเดี๋ยวไปเจอใครผมจับหมดอ่ะไอ้ยันนี่ได้2 คนอยู่เลยต้องหาเพิ่มต้องหาเพิ่ม
อ้าวใช่เหรอ
ใช่ครับนี่ไงมาแล้วนี่
อ่า
ฮัลโหลครับไอ้ตำรวจบ้าอำนาจครับไอ้เหี้ยเอาตังค์กูคืนด้วย10,000
มาแล้วนี่ ใช่ใช่ สองมันเอาผม2,000ครับแค่ขับฝ่าไฟแดงมันบอกอะ
เหี้ย มาแบบ
อยากจกปูนว่ะเชี่ยอยากจกปูนอะไรอย่างเงี้ย
เขา เอาชานมผมไปด้วยห้าแก้วอ่ะแล้วก็บิลด้วย10,000อ่ะเหี้ย
ไม่ไหวเนาะคนอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วทำไมเขา
บ้าอำนาจไงมีอำนาจเหมือน
ใช่จริง
บอกตำรวจ
ตู่อ่ะ
จริง
เจ้าเราเลย
ไอ้เหี้ย
จริงจริง
ตอนนี้คือ
ตู่พ่อชื่อโออ่ะ
เขาเอาตังค์ผมไป2,000นะคุณตำรวจ
เยอรมันชิปเพดอ่ะเหี้ย
กะมาเอาคืนด้วยนี่
ชิบเพ
คุณผ่าไฟแดงนะครับมีแบบ
มันไม่ผิดหรือเปล่า
ไม่แล้วผมโดนเรื่อง
เข้มๆหน่อย
ของไฟแดงอ่ะจริง
อะไรผมโดนเรื่องอะไรผมโดนเรื่องอะไร
คุณถุยน้ำลายใส่หน้าผมแล้วคุณด่าชุดตำรวจหาแดกกับเครื่องแบบ
ไม่ได้ถุยครับไม่ได้ถุย เอ้าก็ผมบอกแล้วผมเพิ่งกินปลาทูมาผมแกะปลาทูแล้วกล้ามมันติดคอ
แต่แดกจริงนะครับเนี่ย 2,000เลยนะ
แกะไม่หมด จะดูไหม
เดี๋ยวออกมาถ้าคุณยังเล่นลิ้นอีกผมจะปรับคุณเรื่อยๆอย่างเงี้ย
บิน10,000เกินไปเพราะผมกินเช้าหาค่ำเนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ย
เออจริงจริงจริง อย่าให้ผมเจอข้างนอกนะอย่าให้ผมเจอข้างนอกนะ
ไอ้ตำรวจ
อะไรนะครับ
หาเช้ากินค่ำเนี่ย
เร็ว
เดี๋ยวผมเจลเพิ่มนะตรงนี้เลยเอาไหม
เออไม่
ไอ้ตำรวจเร็วไอ้ตำรวจเร็ว
เป็นไรครับเอ้ยพวกเรามานี่มานี่มานี่เอาอย่างงี้ไหมถ้าออกไปอะเจอมันเอาข้างนอกเลย
โทษครับโทษครับโทษครับ อ่ะเล่นไหมเล่นไหมต่อ
เออเอากูข้างนอกโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาหากันต่อเลยมาดูไอ้พวกจกปูนกันบ้าง ฮัลโหลครับ
เอาจริงทำไมอ่ะไอ้คุณตอนคุณ
เอ้า
เป็นอะไรครับคุณอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงครับ
จะทำไมอ่ะ
ไหนเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรครับฮะผมเสียงอะไรพูดดิ
เสียงอะไรอ่ะผมไม่มี กี่บาทอ่ะพันเดียวนะ
พูด ปล่อยพูด
ฮัลโหล คุณอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงครับผมบอกให้ ไอ้เหี้ยเอ้ยรถแม่งโคตรแรงไอ้เหี้ยเอ้ยดูว่าผมจะจับได้ไหม โอ้ยยิงไม่ได้ ยิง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 น้อง
อัปเดตคุยกันดีมา
จับจับจับโอ้ยเฮียรถตำรวจแม่งไม่ไหวว่ะ ฮัลโหลครับอย่าทำร้ายร่างกายกันนะครับฮัลโหลครับอย่าทำร้ายร่างกายครับ
ตำรวจผมโดนนะครับโดนผมโดนทำร้ายครับ
อย่า ยิงเลยยิงเลยทำร้ายร่างกายกัน ฮัลโหลครับคุณเลียวหยุดด้วยครับ
ตำรวจผมโดนนะครับ
ไม่ครับไม่ครับคุณเลียวหยุดก่อนเลยเอาคุณเลียวก่อนจับจับมาจับมา
ทำร้ายร่างกายมึงไม่เห็นหรอ
จับมาจับมา
กูโดน
จับขึ้นรถเลยจับเลยจับคุณเลียวเลย
เอาก็กูโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยมึงดูนะตำรวจมึงดูมันไปนู่นแล้ว
เอาเขาขึ้นรถเอาเขาขึ้นรถ ทะเลาะวิวาทครับ
มึงดูทะเลาะวิวาทไหนคู่กรณีกูอยู่ไหน
เมื่อกี้ไงครับ
มึงไปเอามาไปเอาตัวมา
เดี๋ยวผมออกหมายจับเดี๋ยวผมออกหมายจับครับเดี๋ยวผมออกหมายจับ
กูด่าจริงนะเอ้า
ผมทำตามหน้าที่ครับ
หน้าที่อะไรมึง
โอ้โห ผมทำตามหน้าที่ครับ
ดีดีดีเถอะดีดีเถอะดีดีเถอะไม่เล่นไม่เล่น
ก็ ไม่เล่นเหมือนกันครับ
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
ผมทำตามหน้าที่ครับคุณเลียวเอาคุณเลียวเข้ามา
ได้ ได้ ได้ทีใครทีมันได้ ได้ทีใครทีมันได้ว่าเอาจริงด้วยอะนะผมโดนเนี่ยไอ้ตำรวจคาลิฟามันจับผมเนี่ย นะ นะช่วยด้วยไอ้คาลิฟาเนี่ยไอ้ตำรวจคาลิฟา
มานี่ครับ ผมปรับคุณ30นะครับ
<laughs> อะไรนะ
ผมปรับคุณ30นะครับ
เดี๋ยวคุณรู้จักกับผมเหรอคุณรู้จักผมเนี่ย
ผมบอกอย่าเดินไปไงครับ
ผมถามเนี่ย ผมถามว่าคุณรู้จักกับผมเหรอนะ
อย่าเล่นลิ้นครับอย่าเล่นลิ้นผมบอกว่าอย่าเล่นลิ้น
เอา ได้ไอ้คาลิฟาเดี๋ยวมึงเจอกู
ใส่บินก่อนนะครับ
มึงก็มาทำแบบเล่าเลียนแบบน้องกูนะเดี๋ยวนะมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวถอดเครื่องแบบต่อยกับกูเปล่า เอาเปล่า
อะไรครับ
เอาไหมถอดเครื่องแบบต่อยไหม
โอ้โห ขอใส่บิน10,000 นะครับ
เฮ้ยมึงตลกเหรอ <laughs> ใส่อะไรกันนั่นนั้น
คุณด่าเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับเดี๋ยวจะใส่อีกบินด้วยนะครับ
เดี๋ยว โอ้ โหเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ มึงจะสรุปเป็นอะไรกันแน่
ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับ
ผมเพื่อนเล่นคุณเหรอครับถ้าคุณรู้จักน้องผมอะคุณจะไม่กล้าพูดแบบนี้ครับ
ออกไปครับออกไป
ครับผม
แล้วคุณจะทำร้ายร่างกายผมเหรอเดี๋ยว
ผมขอ อะไรครับ
คุณปลดกุญแจมือผมก่อนครับนะ
ผมจะปล่อยคุณเอายังไงผมจะไม่เจลคุณด้วย
แล้วมึงใส่บินกูมาทำไมตั้ง10,000เนี่ยเอาดีๆเถอะอะกูไม่มีตังค์นะ แล้วมันหักภาษีอะน้องเอาจริงมึงลบเลยมึงลบบินเลย
ขอเจล300 นาทีนะครับ
เฮ้ย
ด่าตำรวจ
เฮ้ยโอ้โห
ผมเอาเต็มครับมีร้อนอ่ะกูบอกเลยมีร้อนอ่ะจับจับจับเลยออกหมายจับเลยยิงล้างยิงยาง
ยิงตัวได้ไงยิงตัวไม่ได้เอ้ย เอ้ยยิงตัวไม่ได้น้องเราจะไม่แตกไปหมดเลย
ไม่ครับ มันนาทีฉุกเฉินครับ
ไม่ได้มันยิงตัวไม่ได้มันได้ยิงแค่ยางอย่ายิงตัวเอาไม่ยิงแค่ยาง
คุณเตอร์ถีครับให้เขาไปครับสี่ล้อแล้วครับให้เขาไปเลยครับให้เขาขี่หนีแล้วเขาขี่หนีแล้วก็ไปเลยครับ
น่าเกลียดชิบหาย น่าเกลียดชิบหายเลยดูดิมันได้ยิงยาง
ไม่ครับ คุณเล่นลิ้นผมคุณให้กล้วยอะไรผมตั้งหลายอย่างผมจะปล่อยคุณไปแค่นี้ครั้งเดียวนะเตือนคุณไว้
ไม่ ตำรวจแม่งเกินไป
โอ้ยเขาพูดทวีตว่ามึงเกินไปแล้วไอ้เหี้ยดูดิกูเอาเขาจริงอ่ะบ้าอำนาจด้วยคนอย่างกูอ่ะ เหี้ย
ไอ้มึงเนี่ยมึงบ้าเปล่าไอ้ตำรวจฮะไอ้ควาย300 นาทีอ่ะมึงมาติดมาเองไหมฮะ
ผมทำตามหน้าที่ครับ
หน้าที่อะไรมึงมึงเอ๋อเปล่าฮะ300 นาทีเนี่ยมันใช่เปล่า
คุณจะหัวเราะอะไรขนาดนั้นนะครับผมเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คุณดูหมิ่น
มึงโดนเองอ่ะ300 นาทีอ่ะมึงโดนบ้างไหมฮะ
คุณมาดูหมิ่นอย่างเงี้ยผมไม่ปรับคุณแบบ800 นาทีก็ดีแล้วครับ
ถ้ามึงรู้จักน้องกูมึงจะไม่พูดแบบนี้เลยนะ
และใครน้องมึงครับ
ตำรวจพูดมึงกูกับกูได้ด้วยเหรอ
อ้าวมึงยังพูดมึงกับกูแล้วทำไมกูจะพูดไม่ได้อ่ะทำไมครับ
โอเคเดี๋ยวมึงเจอกูมึงรอออกก่อน300 นาทีอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวกูปรับ800ด้วยตอนเนี้ยถ้ามึงยังไม่ขอโทษกูเนี่ยกูผบนะกูไม่ใช่กับตำรวจแบบกระจอกกระจ่อยนะ
กูต้องเคารพมึงด้วยเหรอคือมึงกูทำอะไรผิดเนี่ยอะกูทำอะไรผิดคือกูต่อยแล้วมึงบอกกูทำร้ายร่างกายตำรวจมึงบ้าเปล่า
มึงดูหมิ่น อ้าว แล้วมึงไปดูหมิ่นกูสอนอมึงไปมีทะเลาะวิวาทกูก็ต้องจับ
หมิ่นอะไรมึงกูหมิ่นอะไรมึง มึงถอดเครื่องแบบต่อยกับกูเปล่าตัวเปล่า
โอ้โห
เงียบดิ
อะไรครับผมไม่อยากทำร้ายประชาชนครับ
ไหวเปล่าอะกูอะ ปากตอนแหลนะ
ผมไม่ปรับคุณ100,000ก็ดีแล้วครับ
อะไรมาขนาดนั้นฮะขนาดนั้นผมทำอะไรผิดผมทำอะไรผิด
ฟังอ่ะ คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจก็ประมาณ6 โมงเช้าคุณน่าจะได้เล่นนะครับ
ตลกเหรอมันตลกอะไรเนี่ยอะ
ผมไม่ตลกครับ
มีการมีงานที่ต้องทำไม่ได้ว่างมา
ผมไปไล่ quest ต่อแล้วนะครับ
ยืนอย่างนี้ อ๋อไอ้เหี้ยนี่มึงบ้าปะเนี่ยให้กูยืน300 นาทีเนี่ยมึงบ้าเหรอ
อย่าเล่นลิงก์กับผมครับฮัลโหลครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
แล้วยิงทำไมอ่ะ
แล้วมีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ตลอมมึงยิงกูอีกแล้วกูจะมาโอ้ผมจะมาทวงความเป็นธรรมของผมครับ
เนี่ยเดี๋ยวไป
ทวงความเป็นธรรมเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ครับ
แล้วทวงชานมกูด้วยครับ5 แก้วครับ
ทวงชานมอะไรคุณครับ
ชานมผมครับ5 แก้วครับ
ไม่ได้นะครับ
โอ้โหเอ้ยแล้วจะยิงทำเหี้ยนักหนาเนี่ยอะ
ใส่กุญแจมือนะครับ
เอาใส่อีกแล้ว โอ้แล้วบินผมมา10,000อ่ะคุณตำรวจใส่เกินไปเอาจริงอ่ะจะบ้าอำนาจไปถึงไหนจะบ้าอำนาจไปถึงไหน
300 นาที
เอาคุณตำรวจบ้าอำนาจไปถึงไหน
300 นาทีนะครับ
ฮะ
เอ้ยกูแม่งกูแบบบ้าอำนาจที่หายในเมืองอ่ะเอ้ยเจออีกสักคนพอหายสักคนหัวร้อนๆอ่ะโอเคครับคนดูเดี๋ยวผมจะเฉลยบอกเขาที่หลังนะครับผมอาจจะไม่ได้เฉลยในกล้องนะบางทีคลิปมันอาจจะยาวเกินไปนะครับคนดูฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
ชื่ออะไรครับคนที่ขับรถเนี่ยครับ
ชื่อเข่งครับ
ชื่อเข่งเหรอครับ
ครับผม
ขออนุญาตนะครับยิงออกจากรถนะ ไม่ผมถามอะไรหน่อยดิเพื่อนคุณนะครับต่อยเจ้าหน้าที่พนักงานแก๊งคุณนะครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เห็นด้วยว่าตำรวจหาแตกหาแดก
โอ้โห ดูเขาพูดดิ
โอ้โหด่าตำรวจขนาดนี้ตำรวจยอมเหรอเนี่ย
ไม่ครับไม่เป็นไรครับผมขออนุญาตพาคุณมาสอนอนะคุณเข่ง
ฮะ
เอาตัวลงมาครับ แก๊งคุณ ต่อยผมนะครับแต่ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นใครผมประกาศจับไปแล้วเขาไม่มานะครับขออนุญาตทำคดีคุณแทนนะครับ10,000นะครับเจล 300 นาที
ฮะ ฮะ
โอเคไหมครับ
เออ
โอเคไหมครับคุณ
เขาต่อยคุณตำรวจเหรอ
ใช่ครับ
แต่ผมโดน
ก็เขาอยู่ในแก๊งคุณผมออกหมายจับแล้วผมให้เขามาแล้วเขาบอกว่าอยากจับก็จับไปเลยแล้วเขาพอกต่อหน้าจับคนในแก๊งกูก็ได้เขาบอกอย่างเงี้ยครับ
มีตำรวจที่ยศใหญ่กว่านี้ไหม
ผมใหญ่สุดแล้วครับผบ.ตร.ครับ
อ๋อ โอเคครับผบ รู้จำพอจะจำหน้าได้ไหมครับเดี๋ยวผมถามให้
เขาบอกชื่อนมครับขออนุญาตใส่บิน10,000นะครับ
ฮัลโหลนะใครไปต่อยตำรวจอ่ะผมโดนจับเนี่ยโดน10,000 300 นาทีอ่ะคืออะไรวะงงวะ
ขอเจลเลยครับไม่พูดเยอะ
ตลอครับมึงบ้าอำนาจไม่ดูเลยนะไอ้เหี้ยปลดแบกกูด้วยปลดไอ้สัตว์มึงปลด
ทำไมครับ
เหี้ย
เย็นครับเราประชาชนเราต้องคุยดีกับตำรวจกัน
โอ้ นายดูดิดูดิเนี่ยมันแบบทำอะไรแบบไม่มีแบบขั้นตอนเลยอะ
ตำรวจจะซักฝุ่นกับผมไหมล่ะ
ก็ได้หมดครับคุณท้าทายนะครับเดี๋ยวผมใส่คน 800นะครับ
อ๋อไม่ไม่ครับอ๋ออ๋อไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับผมพูดเล่น
เนี่ยมึงดูดิบ้าอำนาจไหมล่ะไอ้เหี้ยบ้าอำนาจเกิน
ตำรวจแบบทำงานได้ดีมากคุณผบตร
ครับผม ครับผม
โห
โอ้โห
จอดให้เป็นที่เป็นทางหน่อยนะครับคุณตำรวจ
แม่ นกนกนกพี่เปล่าวะเมื่อกี้
เหี้ยไม่ไหวละไม่ไหวจะทนละเอ้าแล้วไม่เอ้าแล้วกูโดน300
ขึ้นเลย
นาทีเนี่ยจะให้ใครอยู่ตำรวจ
ก็ให้พวกคุณอยู่ไงครับ
กูถามน่ะเอ้ยมึงเกินไป
ได้ได้ได้
300 นาทีน่ะตำรวจเอ้ย
แล้วทำไมอะครับคุณด่าผม
คุณทำไม่ถูกไงครับมึงแบบมันบ้าอำนาจเกินน่ะเนาะ
งั้นคุณก็อยู่ในนั้นไปครับ
ได้ใครมาวะกูอยากจะรู้
ชนรถตำรวจทำไมครับลงมาครับลงมาครับขออนุญาตยิงลงเลยนะอย่างนั้นน่ะ
ขอโทษครับ ผมเห็นไม่ชนนะครับผมเห็นไม่ชน
ล็อกเลยล็อกล็อก มานี่เลยมันชน
ผมภาพไม่ตรง
เนี่ยดูดิบ้า
ไป
กันผมเห็น
อำนาจไหม
สอนอไปสอนอ
ไม่ชนนะ
บ้าอำนาจไหมล่ะมึงดูดิ
เอารถเอาเข้ารถเลยมาเลย
ฮะ เดี๋ยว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 ผมเห็นไม่ชนคุณตำรวจคุยกันก่อน
ไม่คุยครับ
ลูกลูกไอ้เหี้ยตู่
เกาะรถผมเต็มเลยนะมันไม่ชน
ผมเห็นครับจังๆเลยครับ
มันไม่ได้ชนครับคุณตำรวจคุยกันก่อน
300 นาทีปรับอีก10,000ครับ
จัดไปครับ
ผมทำตามหน้าที่นะครับ
ครับ
คือที่ทางมีตั้งเยอะคุณไม่ทำอะไรเลยตั้งใจ
ไม่ผมเบรกคุณตำรวจจอดกลางถนนอย่างนั้นนะผมเบรกแล้วแต่มันเบรกไม่อยู่แต่ผมไม่เห็นชนไปถ่ายรูปให้ดูก็ได้ว่ารถมันไม่ชน
ปรับ ทำของหลวงนะครับผม
มันสะกิดแค่นิดเดียวไหม
ทำร้ายของหลวงนะครับทำคดีเลยนะครับ
ทำคดีอะไรครับผมขอคุยกับผบหน่อยได้ไหม
ผมเนี่ยครับผบ.ฮัลโหลครับ
ไม่ใช่อะไรครับ
มึงอยู่ไหนจับเพื่อนกูทำไมเนี่ย300 นาทีเนี่ยฮะ
แล้วทำไมอะครับ
มึงมาเคลียร์ตรงนี้ดิมึงเคลียร์ตรงนี้ดิสัตว์
เดี๋ยวกูไปครับ
กูเพิ่งหลุดเนี่ยแล้วมึงมาจับเพื่อนกูอีกเนี่ย
ผมขออนุญาตนะครับ
คุณจอดกลางถนนแต่มันไม่มีเจตนาที่จะชนไหมมันสะกิดแค่นิดเดียวใส่บิล10,000โอเคครับ
กูบ้าอำนาจเกินไปนี่นะครับอาจผมอาจจะโดนใบแดงก็ได้นะ จอดรถ
แจ้งแค่นี้แหละ
ไม่มึงจับเพื่อนกูอะไรขนาดนั้นนะฮะ
ไม่กูแจ้งเลยกูไม่ตลกกูไม่ตลกกูแจ้งเลย
กูเพิ่งหลุดเนี่ยอะ ฮัลโหล มึงมาเคลียร์ดิมึงมาเคลียร์ดิหัวแดง
เขามาชนผมเขามาชนผมครับ
มึงชนอะไรมึงก็นั่นนี่ไอ้นี่นะ
ไม่กูไม่ตลกกูเอาจริง 1 เดือนไปแค่นั้นแหละ
ครับอยู่ดีเขามานี่ผมเองนะครับเขามาชนผมคุณผู้หญิงก็เห็นครับ
ไม่ มึงมาจับเนี่ยน้องเนี่ย ฮะ
ตำรวจก็โดนแดงได้ไอ้เหี้ย
หนูมานี่ดิ
แล้วคุณชนผมทำไมผมถาม
ผมบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจคุณคุยกันก่อนไหมนี่คุณจะจับอย่างเดียวเลย
ผมก็ทำตามหน้าที่ไงครับ
ทำตามหน้าที่อะไรมันเกินไปเปล่าเฮ้ย
หน้าที่อะไรครับ
ไอ้ที่นี่ออก
เกินจริง
บอกว่าคุณตำรวจ
มาได้ไงวะ
แม่งบ้าอำนาจเหี้ย
จอดกลางถนนเนี่ยตำรวจจอดกลางถนนเนี่ย
กูต่อยตำรวจแค่หมัดสองหมัดเองนะ
มันเบรกอยู่ไหม
จะต้องพา
อันเนี้
มัน
มาจับพวกเพื่อน
ยเรียกคุยกับผบเลยแล้วคุณอ้างแอบอ้างว่าคุณเป็นผบ
ผมอีกเหรอ
ผมเป็นผบ.ครับ
ด้วยนะ อือ
<laughs> สำเนียง
นั่นแหละครับหลักฐานผมมีพร้อม
ก็ผมเป็นผบ.คุณก็ถามคุณตำรวจไหนนี้ดูผมเป็นผบ.จริงไหม
มึงนี่มันบ้าอำนาจจริงๆเนาะ
บ้าอำนาจไอ้เหี้ย
แม่งเมื่อกี้ก็จับกู300 นาทีเนี่ยกูเพิ่งออกเนี่ย
กูอยากจะรู้ว่าเนี่ยมึงได้ใครมาไอ้เหี้ยบ้าอำนาจอะไรเงี้ย
ผมบอกผมเตือนคุณพวกคุณแล้วนะครับเฮ้ยพอแล้วว่ากูว่าพอแล้ว
มึงเอาไหมมันปล้นของกูแม่มึงอ่ะเหี้ยเดี๋ยวกูเหนียวแม่งเลย
ไอ้เหี้ย กูว่ากูพอแล้วโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยกูโดนด่าแล้วไอ้เหี้ยกลัวโดนใบเขาแจ้งใบกูแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วเจอกันครับทุกคน Let's go